ขยันก็ให้ทำ ขี้เกียจก็ให้ทำ ถ้าวันไหนยังกินข้าว กินน้ำอยู่ก็ต้องทำ ถ้าวันไหนเลิกกินข้าวกินน้ำได้แล้ว วันนั้นแหละ จึงค่อยเลิกทำ คติธรรมข้อคิด ปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่อ่อง ถาวโร วัดธรรมสุขสว่าง ตำบลเขาวงกต อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี พระมหาเถระรูปหนึ่ง ที่ชาวจันทบุรีให้ความเคารพเป็นอย่างสูง ท่านไม่ปรารถนาลาภยศบรรดาศักดิ์ ปัจจุบันอายุ 83 ปี ย่างเข้า 84 แม้หลวงปู่พิษดู ยังเคยกล่าวว่า อยากพบพระรูปนี้ ให้ศิษย์มากราบทำบุญ และเคยฝากเทียนมาถวาย หลวงพ่ออ่อง ถาวโร พื้นที่เรียกท่านพ่ออ่อง ถามว่า มาอำเภอแก่งหางแมว นอกจากหลวงปู่บุญส่งแล้ว ยังมีพระอริยสงฆ์ท่านใด ที่ควรไปกราบ มีครับ หลวงพ่ออ่องถาวโร ประธานสงฆ์วัดเขาวงกต ถ้ำเขาวงกต ท่านพำนักอยู่ห่างกัน คนละซอยกับหลวงปู่บุญส่ง หลวงพ่ออ่องอยู่ซอย 3 หลวงปู่บุญส่งอยู่ซอย 5 ถ้ามาวัดสันติวนาราม จะถึงหลวงพ่ออ่องก่อน อยู่เขาคนละลูก เดินลัดถึงกันได้ หลวงพ่ออ่องถาวโร สังกัดมหานิกาย เป็นศิษย์กรรมฐานในองค์หลวงปู่มี ญาณมุนี วัดป่าสูงเนิน ท่านเป็นพระกรรมฐาน ผู้งดงามบริสุทธิ์ บรรพชาตั้งแต่ตอนอายุ 7 ขวบ ภูมิเดิมของท่านเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ปฏิปทางดงาม เมตตาธรรมสูง ยากดีมีจน ท่านก็เมตตาสงเคราะห์อย่างเท่าเทียมกัน เป็นพระบริสุทธิ์สงฆ์ที่คณะสงฆ์และชาวอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ตลอดทางใกล้เคียง ให้ความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างมาก เป็นพระที่ชาวบ้านรัก ลองถามชาวอำเภอแก่งหางแมวดูเถิด เพราะท่านมีเมตตาธรรมสูงมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส หลายหน่วยงานตลอดทั้งวัดวาอารามต่างๆ ในอำเภอแก่งหางแมว และใกล้เคียง มักมาขอความเมตตาพึ่งบารมีท่าน อนุเคราะห์สิ่งต่างๆ ท่านปล่อยวางกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง เก็บซ่อนตัวภาวนาอยู่ในถ้ำมาช้านาน สมถะมักน้อย สันโดษ ฉันในบาตรโดยฉันมื้อเดียว เคร่งครัดในพระธรรมวินัย สำรวมระวังอยู่ทุกขณะ ทุกอริยบท มีอารมณ์เยือกเย็น สมัยก่อน ชาวบ้านรุ่นเก่าเล่าว่า มีแสงสว่างพวยพุ่งยามวิกาลออกจากถ้ำที่ท่านอาศัยอยู่เสมอ เวลามีกิจธุระที่วัดเขาวง ลูกศิษย์เอารถมารับ ท่านคุยกับโยมไล่ให้ล่วงหน้ากลับวัดไปก่อน ปรากฏว่าเจอท่านนั่งอยู่แล้ว ท่านถึงก่อนคนที่มารับ แล้วไล่กลับไป สมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ ท่านอยู่ถ้ำยังไม่ลงมา ทราบล่วงหน้าว่าจะมีคนมาหากี่คน มาถึงกี่โมง สั่งพระลูกศิษย์ให้ต้อนรับแทนท่าน ก็เข้าถ้ำไป เมื่อถึงเวลาก็มาจริงๆ ญาณวาระจิตของท่านสูง ท่านไม่รับตำแหน่งการปกครอง วัดเขาวง แต่เป็นประธานสงฆ์ไม่เอายศตำแหน่ง ไม่ยินดีปรารถนาในความสุขสบาย ไม่หยิบจับต้องเงินทอง ท่านมักเก็บตัวอยู่เงียบๆ เป็นพระอริยะขวัญใจของชาวจังหวัดจันทบุรี ลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนมากราบนมัสการไม่ขาดสาย ยิ่งงานวันมุทิตาจิต มากันทั่วทุกสารทิศ เป็นพระอริยสงฆ์ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อย มาอำเภอแก่งหางแมวก็สามารถเข้ากราบนมัสการท่านได้ เรียบง่ายเป็นกันเอง สนทนาธรรมกับท่านจะทราบเอง แม้ขนาดพระอรหันต์อย่างหลวงปู่พิษดูยังปรารภว่า อยากเจอท่าน กล่าวทางเขาวงมีพระดีอยู่รูปหนึ่ง ก็คงไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับคำกล่าวจริง ไม่มีการใส่ไข่ปรุงรส หลวงปู่สวาทวัดโป่งจันทร์ให้ความเคารพในคุณธรรมของหลวงพ่ออ่องอย่างมาก เวลาท่านพบ ท่านจะทำวัดคารวะ ต่อหลวงพ่ออ่องอย่างนอบน้อมมาก พระเครื่องที่ท่านเมตตาอธิษฐานเป็นที่นิยมมากในพื้นที่